ค่ะท่านผู้ชมเฮาก็สรุปมาแล้วนะคะเฮาก็ได้ตัวเลขมา319 18แล้วก็98นะคะ วิ่งที่3กับ1นะคะ รอง9นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นกก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆมันๆไปนำกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก็จะซัวกันอยู่นี่แหละนี่ก็จะซัวกันอยู่นี่แหละแซวแซวอยู่
โอ้ อยู่แม่ตะเคียนนี่บ่ค่ะ
ก็เจ้า เออ ก็จะว่านั่น อัน คนนี่ก็ยากนะแต่นั่นโควิด18 19เพิ่นว่า
อืม
จ้า
แต่ว่าก็เลยเขียนไว้เป็นแนวทางใส่ดอกลองเบิ่งอันที่มันหมาน
จ้ะ
ฝันมันบ่ปู่
เออฝันแต่โพูนแต่วันที่
แต่ สิบ
2ที่3
โอ้ งวดต่องวดก็เลยปู่ก็เลยลองเขียนไว้ซื่อ
เขียนไว้เป็นแนวทางที่มันแม่น เขาเจ้าว่า18 19โควิด18 19เขาเจ้าว่า
ๆอืม
เลยเขียนไว้
ผู้ใดโสปู่
นี่แหละสวยอยู่นี่แหละ
ในอยู่หน้าศาลแม่เพิ่นนี่บ่จ้ะ
นี่นาสายไม่ได้เขียนนาบันอันพญานาคนี่แหละ
จ้ะ
เขาเจ้าโซกันคุยกัน
อ๋อปู่ฝันว่าจั่งใดก็
กันว่าเขามาบอกโซกันอยู่นี่แหละนั่นแม่ตะเคียนนี่แหละ
บอกสู่ฟังก่อน จ้ะ
ซึ่งมันดูนาพวนนานพญานาคนี่แหละ
หน้าพญานาคนี่แม่นบ่ปู่
เพราะว่า เดือนนี้ยากแต่นั้นโควิด18 19เพิ่นก็เจ้าว่า
จ้ะ
มันก็เจ้าโซกัน
อืม
งวดว่างหันเป็นจั่งใดปู่ไกลบ่บ่ไกลเลยเดะ
หัวมันเขา หัวมันว่าเขาตัวเดียวเขาแตะเก้า
จ้ะ
เอาแตะเก่าเนาะค่ะ
แม่นแต่พวกหนูมาจุดธูปอยู่นี่ 369 ยังอยู่คือเก่าอยู่หั้นยังบ่ลืบอยู่
369 เนาะ
บ่นั่นผู้บ้านนึงมาด้านบ้านนึงมาจูดีได้169
บ่
อืม
ลืบแล้วเดะแต่ของเรายังยังอยู่
ยังอยู่
บ่อันเคลียร์ออกหมดแล้วจงไว้อันเดียว หนึ่งมี169แล้วก็069แล้วก็96ก็ยังเดียวก็เจ้าว่าจุดได้หลายคนอยู่
ปู่จงไว้อันไหน
โอ้
จงไว้อันนึงอยู่หั่น
369ของพวกหนูนี่แหละ
อะไรของพวก หนูนั่นล่ะ369
เพราะว่าเนี่ยออก
จ้ะ
<laughs>
เพราะว่านั่นเมื่อน่ะมือก็จะมาความมือเล็กออก
โอ้
ของเราล่ะจำได้อยู่ปักลงหม้องหั้น
บ่มันหลายอันมันหลายอันเป็น10พุ่นมื้อ
อืม
369น่ะ
ก็เจ้าจุดได้
เราจุดมื้อหั้น
อันนี้เป็นแนวทางที่เลขฝันที่ซื้อดอกนั่นไป
จ้ะ
เบิ่งเอา
เด็กฝันเนาะค่ะ
แต่ว่า3ตัวน่ะจับคู่มันถึงนั่น ประเทศเป็น39ก็ได้เด้139 193นี่ก็ได้
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าเลขโควิด18 19เพิ่นว่า
สามนี่เดี๋ยวปู่มาแต่ไส
ผู้ชาย3คน4คนนี่ล่ะจำบ่ผิด้ก็เจ้าคุยกันเนาะ
โอ ผู้ชายสามคน
เออ
มาอัน นั่งเว้ากันเนาะค่ะ
เขาจะว่าเขาบอกว่าจะหันลานะอยู่นานอันปูนากันน่ะนะแม่ตะเคียน
หนาปูดาบเด้
เกี่ยวกับโควิด18 19ว่าซั่นเด้
เออ เพิ่นว่ายากคนมนุษย์มันน่ายากแต่นั้นโควิด18 19วันนี้ว่าท่านเพิ่นว่าจังซี่
จ้ะ
ก็เลยเขียนไว้เทียมันนั่น เดี๋ยวมันแม่น
จ้ะเดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งปู่เขียนไว้เนาะ
เออ นั่นล่ะ
หมายว่าหัน
มีเท่านั้นล่ะเป็นฝัน
บ่ไกลเลยเด้
ว่าเขาจะเลขวิ่ง
เขาแต่เลขวิ่ง
เขาตะเก่ามาลงนึงหัน
เขาจะเลขวิ่งมาแต่ว่าไปเขาเลขทูป
จ้ะ
เขาเลขทูปแต่ว่ามัน
ถูกเฮาแล้วมาจุดไว้เสียดายเนาะ
อืม ซื้อบ่ได้เนาะมันเป็นเลขกันไหมคะ
บาดนี้ เขาบ่ขายให้เขาขายแต่ถือแต่ว่าก็ไปขอไหมแต่ว่าได้หลายคนที่ทุกคนอยากมาขอได้หลายคนด้วย
จ้ะ
จ้ะ
วันที่15เลยยังสิมาขอ
นั่นล่ะใกล้ๆมือกันละ
จ้ะ
เฮายังได้ถ่ายลงคลิปอยู่เนาะ369นะ
อันนี้เป็นแนวทางซื้อเราผู้เขียนไว้น่ะ
จ้ะ
แต่ว่ากลับน้ำแน่เลขสองตัวเลขสามตัวก็จับคู่เอา
จ้ะ
เบิ่งให้เข้าใจอยู่เด้มันมีเลขตองอยู่เด้จ้ะ
มีเลขตองนำบ่ปู่
เอาก็เบิ่งให้เข้าใจตัว
เดี๋ยวเอาลงมาก่อน
บ่ต้องแปดดอกปู
เออนั่นล่ะเบิ่งดีๆตอนมีเลขตองอยู่เนาะ
เปิดก่อนมีเงินบ่
ตาปูใส่ซ่องไปให้นะ
เปิดก่อนมีเงินบ่เด้
เป็นแนวทาง ผู้ฝันใช่ดอก
อืม
นี่ปูฝัน
แล้วมันก็จะมาโซกันอยู่นี่ล่ะก็จะโซกันเรื่องโควิด18
เห็นไหม
19
จ้ะ
319 1898นะคะ
เอาเป็นหยังปู่คือว่ามีตอง โอ้ก็นี่เด้88นี่เด้
ที่ช่าง11ถ้าเก่าๆน่ะ
เออ
มันมีตองความไม่ว่าสังเกตดีๆ
119988นี่ว่าปู่
เออนั่นล่ะเขาเอ่ยว่ามันมีตอง
อืม
อืม
วันนี้
มันมีเลขตัวเดียวกันซ้ำอยู่นำกัน
บ่แน่นะปูเนาะอาจจะต้อง
จ้ะ
อืม
แม่นอยู่
อาจสิตอง
บ่แน่ว่านอนเนาะปู่เป็นแนวทางเลขฝันเลขนิมิตของปู่นะคะ
มีแนวทาง
ปู่46เนาะ
ผู้ลงแต่วันที่3นี่
อืม ต้องไว้แต่วันที่
โอ้เขียนไว้ตั้งแต่วันที่3
เออผู้เขียนมาแต่วันที่3
จ้ะแต่ว่าอันนี้เป็นงวดวันที่16เนาะ
อืม
อันนี้ปู่ฝันตั้งแต่วันที่3นะคะ ปู่ก็เลยเขียนไว้ให้นะคะ391 18 19บ่เปลี่ยนแม่นบ่ปู่
บ่
ถ้าเฮามาอีกก็มาเอาถูกเลขถูกเนาะ
บ้านนี้มันจะมาเอาเลขถูกบ่
เพราะว่าเฮาจุด
จ้ะ
คือว่าคันเพิ่นมาบอกแล้วก็คือแล้วเลขบ่มา
เฮาจุดธูปหมานอยู่เด้อแม่หมูจุด
บ่บ่อีก เออ บ่
369
บ่บอกอีก
อืม
ให้เขาเจ้าคุยกันอยู่หั่นล่ะ คุยกันคืองวดอันงวดมันออกกันหาอัน27นั่นบ่
จ้ะ จ้ะ
527มันก็คุยกันอยู่หั่น
527นี่ติปู่ เลขวิ่งงวดนี้ได้วิ่งตัวใดปู่
ทั้งงวด นี้วิ่งหนึ่งก็วิ่งเงินวิ่งหนึ่งก็วิ่งเงินสาม
วิ่งหนึ่งก็วิ่งสาม
อืม เรื่องนี้ปูให้วิ่งหนึ่งกับวิ่งสาม
เก้าตัวร่อง
เก้าตัวรอง
หนึ่งกับสามนี่บ่พลาด
อ้าว 38ได้บ่ล่ะปู่
ได้หาใจจับใส่เอา
หา จับใส่เอาเนาะ
จับใส่เอาจับคู่เอามันเป็นจังได FC ไปจับเอาเที่ยมักตัวใดก็จับเอานะ
จ้ะ เห็นแนวทาง
เป็นแนวทางกันซื่อเนาะ
โทรมา
แนวทางเป็นความฝันเป็นเลขนิมิตซื่อ
เหรอ
เอาบ่ไปบ่ช่วย
หยัง
เขียนเอารอดเขียนเอาเขียนแล้วก็ไปทายลง
ไปช่วยนะ โอ้ว่าสิเด้อ มีโรคอยู่ จะเก่ากับซับกันเด้อ คนมีโรค มีความดันมีความหยังหลายๆสูงๆ
สรุปนะคะเนาะ3 9 3 1 9 1 8 9 8นะคะเป็นเลขนิมิตของปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะเนาะในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม
มาแล้วไม่ได้นี่
64นะคะเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งวิ่ง3กับ1บ่
สามกับเป็นสามกับหนึ่ง
3กับ1นะคะ
เก้าตัวร่อง
เก้าตัวรองค่ะก็ให้ท่านผู้ชมหามาจับคู่เองนะคะถ้าเขากับเลขท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ปูกับเลขฝันมาปูก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ
เลขวิ่งบ่เคยพลาด
งวดเมื่อหันปูให้วิ่งตัวใดวิ่งหา6ว่ะ
วิ่งแปดกับเก้า
วิ่ง8กับ9อ๋อ6 9จ้านี้เนาะ
งวดนี้วิ่งหนึ่งกับสามแล้วก็ร่องตัวเก้า
รองเก้า
ร่องเก้า
จ้าโอเคตามนั้นนะคะเนาะ
มองว่าได้ต่ำกว่ากัน
สวัสดีค่ะพบกับนงนะคะในช่องสีนกชาแนลนะคะเมื่อนี้มาตามหวยปู่46นะคะหวยนิมิตนะคะจากหลวงปู่นะคะเนาะกะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็สิเข้าไปนำกันเลยว่าสิได้โตใดนะคะท่านผู้ชมมีหยังสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วนกกับแม่หมูมาจุดไว้นะคะ369ยังบ่ลืบอยู่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ปูเอาออกมาแล้วเหลือ369นี้ไว้นะคะเดี๋ยวใกล้ๆมือเฮาสิมาจุดอีกเนาะตามๆกันไปเลยค่ะบัดนี้เฮาก็สิมารับชมรับฟังนำกันเลยเฮาจะเข้าไปถามปู่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะพบกับนงนะคะในช่องสีนกชาแนลนะคะเมื่อนี้มาตามหวยปู่46นะคะหวยนิมิตนะคะจากหลวงปู่นะคะเนาะกะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็สิเข้าไปนำกันเลยว่าสิได้โตใดนะคะท่านผู้ชมมีหยังสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วนกกับแม่หมูมาจุดไว้นะคะ369ยังบ่ลืบอยู่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ปู่เอาออกมาแล้วเหลือ369นี้ไว้นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆมือเฮาสิมาจุดอีกเนาะตามๆกันไปเลยค่ะบัดนี้เฮาก็สิมารับชมรับฟังนำกันเลยเฮาจะเข้าไปถามปู่นะคะเนาะ